รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชาละวันลักพาตัวตะเภาแก้วและตะเภาทองไปยังถ้ำใต้แม่น้ำ ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว
ใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยลูกสาวข้าด้วยข้าสัญญาถ้าเจ้าช่วยนางได้ข้าจะตอบแทนอย่างดี
เศรษฐีผู้เป็นแม่จึงประกาศหาคนช่วยเหลือ
ท่านเศรษฐี ข้ารับคำท้าครั้งนี้ แต่ข้าต้องการเรียนวิชาเพิ่มหน่อย เพราะข้าเพิ่งฝึกจับปลาตัวใหญ่ได้เมื่ออาทิตย์ก่อน
KRAITHONG ชายหนุ่มผู้กล้าหาญ อาสาช่วยเหลือสองสาว และเดินทางไปเรียนวิชาไล่จระเข้จากพระฤาษี
KRAITHONG เจ้าจงนำมนต์ดำนี่ไปใช้ แต่อย่าให้มันควบคุมเจ้าเสียล่ะ
ขอบพระคุณท่านอาจารย์ แต่ท่านช่วยสอนมนต์ลอยคาถาแบบหล่อๆให้ด้วย ข้าจะได้มีสไตล์ตอนต่อสู้
จัดไป
KRAITHONG ลอบเข้าไปในถ้ำของชาละวัน และพบกับสองตะเภา
เจ้าคือใคร
เขาพยายามช่วยพวกนางออกมา
เจ้ามาช่วยพวกข้าหรือ
ข้าชื่อ KRAITHONG ข้ามาช่วยพวกเจ้า
แต่ชาละวันขวางไว้
เจ้าเป็นใครบุกมาในถ้ำของข้าได้เยี่ยงไร อย่าคิดว่าเจ้าหล่อและข้าจะปรานี
ข้าก็ไม่ได้หล่อขนาดนั้น เอาจริงนะ ข้าก็ไม่ได้กลัวเจ้าหรอก ถ้าเจ้าไม่ยอมปล่อยตะเภาแก้วกับตะเภาทอง ข้าจะเสกมนต์ไล่จระเข้ให้เจ้าเป็นกระเป๋าหนัง
เจ้าชาละวัน ถ้าเจ้ายังไม่ปล่อยพวกเรา เจ้าจะต้องได้ลิ้มรสมนต์อาคมของพี่ KRAITHONG
ข้าจะดูซิว่าอาคมของเจ้าจะสู้เขี้ยวของข้าได้หรือไม่
KRAITHONG ต่อสู้กับชาละวันจนชนะ แต่เลือกที่จะไม่ฆ่าเขา
ชาละวัน ข้าไม่อยากฆ่าเจ้า เพราะเจ้าเป็นศัตรูของข้า เจ้าก็มีครอบครัวเหมือนกัน ข้าขอให้เจ้าอยู่ในแม่น้ำอย่างสงบ
เจ้า KRAITHONG ข้าขอยอมแพ้เจ้า แต่ข้าจะจำไว้ว่าข้ายอมแพ้เจ้าเพราะเจ้าไม่คิดอยากจะฆ่าข้า
กฎของคนแพ้ คือต้องดูแลตัวเองให้ไหว และต้องห้ามร้องไห้ ไม่ให้ใครเขาเห็นน้ำตา
เศรษฐี
KRAITHONG เจ้าเป็นผู้มีพระคุณต่อครอบครัวข้ามากข้าจะยกลูกสาวให้ท่าน
ยกสองบุตรสาวให้ KRAITHONG
แต่ท่านต้องให้คำมั่นว่าจะดูแลลูกสาวของข้าให้ดี
เอ่อ ข้าให้คำมั่น แต่ถ้าทั้งสองคนทะเลาะกัน ใครจะช่วยข้าห้ามได้ล่ะ
ถ้าพี่ดูแลพวกเราไม่ดี เราสองคนจะร่วมมือกันแกล้งพี่นะ รู้ไว้เลย
จงจำไว้ KRAITHONG เจ้าชนะด้วยเพราะความเมตตา จงอย่าลืมว่าธรรมชาติและมนุษย์ต้องอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล
ข้าจำได้แม่นเลย ข้าจะไม่ลืมบทเรียนในวันนี้ แต่ข้าจะจำบทเรียนเรื่องอยู่ร่วมกับสองภรรยาให้ดีกว่านี้ด้วย
หนึ่ง ความกล้าหาญและความเสียสละ KRAITHONG เป็นตัวแทนของผู้ที่กล้าหาญและเสียสละเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น แม้จะต้องเผชิญกับอันตรายหรือความท้าทายที่เกินกว่าความสามารถของตนเอง การเสียสละเพื่อความยุติธรรมและความถูกต้องคือคุณค่าที่สำคัญในชีวิต สอง การอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ชาละวันแทนธรรมชาติ หากมนุษย์เบียดเบียนธรรมชาติมากเกินไป จะเกิดปัญหาและความสูญเสียทั้งสองฝ่าย ข้อคิดนี้เตือนให้เราตระหนักถึงการดูแลรักษาสมดุลระหว่างมนุษย์และสิ่งแวดล้อม
สาม อารมณ์ที่ควบคุมเราได้ ชาละวันเต็มไปด้วยความโกรธและความแค้น ซึ่งทำให้เขาตัดสินใจโดยขาดสติและความรอบคอบ ในทางกลับกัน KRAITHONG เลือกที่จะควบคุมอารมณ์และใช้ความเมตตาแทนความรุนแรง สะท้อนให้เห็นว่าความโกรธสามารถนำไปสู่การสูญเสียได้ ขณะที่ความสงบนำมาซึ่งชัยชนะและความยุติธรรม สี่ ความรักและความรับผิดชอบในครอบครัว KRAITHONG ต้องเผชิญกับความท้าทายในการดูแลตะเภาแก้วและตะเภาทอง ซึ่งสอนให้เราเข้าใจว่าการสร้างครอบครัวไม่ใช่เพียงเรื่องความรัก แต่ยังต้องมีความรับผิดชอบ ความยุติธรรม และการดูแลที่เท่าเทียมกัน
ห้า ผลของการกระทำ ชาละวันต้องพบกับจุดจบที่พ่ายแพ้เพราะการกระทำของเขาเอง สะท้อนให้เห็นว่าการกระทำที่ไม่ถูกต้อง เช่น การแก้แค้นหรือการละเมิดสิทธิของผู้อื่น ย่อมนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่ดีในที่สุด หก ความเมตตาและการให้อภัย KRAITHONG เลือกที่จะไม่ฆ่าชาละวันทั้งที่เขามีโอกาส นี่แสดงให้เห็นถึงคุณค่าของการให้อภัยและการใช้ความเมตตาแทนความรุนแรง
ถ้าทั้งสองคนทะเลาะกัน ข้าจะให้ใครช่วยห้ามได้ล่ะ
เออ
เป็นไงบ้างคะ
โอเคค่ะ
ทุกคนโอเคไหมคะ
ครับ
ทุกคนโอเคไหมคะคอปเตอร์ เย่
มันมีแต่ฉากที่ต้องพูดกันไม่มีฉาก
Action
ฮะ
วิดีโอ
ไอชาละวันไอเบียว
จำได้แม่นเลย ข้าจะไม่ลืมบทเรียนในวันนี้ แต่ข้าขอจำบทเรียนเรื่อง อยู่ร่วมกับธรรมชาติ
ถ่ายรูปถ่ายรูปดูแลพวกเราให้ดี
เย้
ไม่มันหักได้มันหักได้
เออได้ได้นี่ไปไหนเขาหน่อย
นะคะคนตัดต่อ คนตัดต่อโอเคไหมคะ อันนี้ทั้งตัดต่อทั้งแสดงเลยค่ะ ขอดูแฟชั่นวันนี้หน่อยค่ะ พี่เช็คพี่เช็ค
ของห้องน้ำ
เสื้อบาลองเซก้าราคา ยี่สิบ บาท รองเท้าบาลองเซก้า ยี่สิบ บาทเหมือนกัน
ชีวิตลูกผู้ชายอย่างฉัน เธอผู้เดียวเท่านั้นครองใจ ใครสักกี่